ความรู้ความเข้าใจต้องประสานกับ การปฏิบัติ เหมือนกับ การดูเวทนาที่ผิวกายเนี่ย ถ้าเราบอกว่าให้ดูเวทนาที่ผิวกายไปตามลำดับ คนปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยก็จะงง เริ่มมีคำถามว่าเวทนาคืออะไร หรืออาการที่ผิวกายเป็นยังไง หรือว่า ดูยังไง ก็จะงง คราวนี้ถ้ามา เริ่มปฏิบัติให้ ไปตามลำดับว่า รู้ส่วนต่างๆของร่างกายก่อนนะ ว่าร่างกายเราที่เราจะเคลื่อนความรู้สึกไปมันมีพื้นผิวตรงไหนบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่ไปตามลำดับ มีทั้งด้านหน้าไล่ลงไป ด้านหลัง ขึ้นมา แล้วก็การสังเกต เทคนิคการสังเกต เมื่อสังเกตแล้ว ท่าทีต่อการสังเกตจะเป็นยังไงถ้าเราพบเวทนาแล้วเราจะมีท่าทียังไง ใช่ไหมก็ ต้องสำรวจ สังเกตอาการของเขา ว่าเขามีการแปรเปลี่ยนไปยังไงไหมหรือว่าอาการมันมีลักษณะยังไงสั่นละลิกหรือว่า เคลื่อนไหวยังไงแล้วก็ มันมีผลต่อใจเรายังไง ใช่ไหม แล้วก็เวลาเราดูแล้ว มันมีความเผลอ มี การลื่นไหลไปตาม ดูดีเหลือเกินแบบเหมือนอย่างกับว่าลื่นไหลไปได้เรื่อยๆอะไร หรือเปล่า แล้วก็จิตของเรา ในการที่จะตอบโต้กับ อาการที่ ที่มันไม่สมหวังเช่นเรา คิดว่าเราจะเคลื่อนเคลื่อนเพราะความรู้สึกไปทีละทีละส่วนทีละส่วนเดี๋ยวมันก็เผลอเดี๋ยวก็เผลออะไรอย่างนี้ เราก็ต้องดูจิตไปพร้อมๆกันด้วย คราวนี้วิธีการเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า กายเรานี่แน่นอนแล้วก็คือผิวกาย จิต จิตเราก็คือตัวดูนี่แหละ ตัวเคลื่อนไป ตัวเคลื่อนไป นะตัวสังเกต แล้วมีจิตอีกตัวหนึ่ง นะ จิตเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่มีตัวตัวนี้เท่านั้นนะมันมีการเกิดขึ้นแล้วก็หมดไปเกิดขึ้นแล้วหมดไป จิตต่างๆเนี่ย เวทนาที่เราไปมีความรู้สึกว่า มันคันมันก็เป็นเป็นจิตอย่างหนึ่ง ตัวรู้นะตัวที่เข้าไปเห็นอาการคันนะก็ตัวหนึ่ง มันจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นตัวนี้เกิดแล้วก็หายไปเกิดขึ้นแล้วก็หายไปเกิดขึ้นแล้วก็หายไป คือจิตไม่ใช่ไม่ใช่วิญญาณแบบ เป็นตัวเป็นตน ลอยไปลอยมานี่ไม่ใช่ จิตก็คือธรรมชาติที่ รู้อารมณ์ จะมีการเกิดแล้วก็ดับอยู่ในเสี้ยวของวินาทีก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอด ตอนนี้ก็อยากจะรู้ว่าผู้ปฏิบัติ ที่ใหม่นะนะหน้าใหม่เนี่ย ได้ปฏิบัติยังไงอาตมาก็อยาก อยากรู้ความรู้สึกหน่อย ใครจะเอาใหม่ไป โยมผู้ชายแล้วกันนะ